เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยเราจะเอาลองไปทดลองกันนะครับว่า skill เจาะเกราะมันโกงแค่ไหนก็ขอคนละ1ไลค์ได้หรือเปล่าครับคลิปนี้กระทืบไลค์คนละ1ไลค์เลยฮะ เพียงได้รอยยิ้มของเธอที่มองดูอยู่แค่นี้ก็ชอบแล้วล่ะไม่ต้องมาคิดอะไรให้วุ่นวายแค่มาลองอยู่กับฉัน แล้วคุณผู้ชมจะอยู่กับผมหรือเปล่าครับ
Chegou a hora.
โอเคครับผมสวัสดีทุกคนเลยนะครับอยู่กับผม tammer แล้ววันนี้นะครับเราอยู่ใน Free Fire กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เนี่ยดูท่าเราต้องเสียเพชรกันอีกเยอะเลยนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยคาตานะใหม่เข้าครับทุกคน ขู่เป็นคาตานะที่แบบว่ารอคอยและลอยคอมานานนะครับต้องบอกเลยว่าโคตรเท่แล้วก็มีน่าจะเป็น ice wall นะครับชื่อว่าอะไรเนี่ย Spirit Overseer นะครับโอ้โหเท่มากเลยอะแล้วก็ airboard ใหม่แล้วก็เป๋าใหม่ฮะโคตรเท่เลยครับผมแล้วก็มี M60 นะครับเฮ้ย M60 แล้วทำไม ในรูปนี้มันเป็น SVD วะครับอ้าวงงเลยในนี้เป็น M60 อ๋อในกล่องมันจะมี SVD ด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแต่ก่อนอื่นขอคนละ1ไลค์นะฮะคลิปนี้เดี๋ยวเราจะสุ่มกันนะครับทุกคนเราจะเอาของที่ไม่อยากได้ออกไปนะครับก็คือ UMP เกชาผมมีแล้วเอาออกไปนะครับผมฮายาโตะออกไปฮะเอาของ2อย่างออกไปนะครับมาทุกคนกดไลค์มาดูกันว่ามันจะได้ยากหรือได้ง่าย9เพชรไปนะครับ9เพชรแรกออกอะไรครับ ออกบัตรขอกระเป๋า ขอกระเป๋ากระเป๋า โคตรเกลือ99เพชรต่อไปครับ99เพชรผมว่าแล้วกล่องสุ่ม skin เปิดเลยโอ้ไม่ได้แล้วก็199เพชรไปครับผมใครเขาเชิญมาเนี่ย เฮ้ยได้รูปโคตรเท่299เพชรฮะดูท่าน่าจะเกลือโอ้โห บอดผมว่าต่อไปน่าจะกระเป๋านะครับหรือไม่ก็ ice wall กระเป๋าว่ะเย็ดเคกระเป๋า แล้วมาดูกันครับว่าอะไรจะออกโอ้โห ice wall ออกนะครับ ice wall สวย ice wall มาแล้วโอ้โหคาตานะ999นะครับหมดไปประมาณ 3,000 เพชรนะฮะ 2,100 เพชรนะครับเมื่อกี้ผมมีเท่าไหร่วะ 19,000 นะครับทุกคน 19,000 ก็เกือบประมาณ 2,000 เอ้ย 2,100 เพชรเอง ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับแต่ผมไม่รู้ว่าเศษหลักร้อยคืออะไรเดี๋ยวเราจะดู ice wall ใหม่กันนะครับผมระเบิดโอ้เป็นระเบิดเฉยนึกว่า ice wall มันชื่อว่า grenade เหมือนกันนะครับ grenade โอระเบิดมือระเบิดมือโอ้นึกว่า ice wall จบแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูคาตานะนะครับ คาตานะ คาตานะใหม่ถือหน้าล็อบบี้เย็ดแค่สองอันนี้โคตรเท่เลยนะครับ
Okay.
โอ้อันนี้เท่ จริงเท่จริงโคตรเข้า
Chegou a hora.
กันเดี๋ยวเรามาดู
Solta o som.
skin SVD ใหม่นะครับ skin อาวุธเอ้ามันไม่มีเหรอเฮ้ยอย่าบอกนะว่ามันไม่มีให้สุ่มอีกอะ skin ปืนนะโอ้ เกินโอเคครับเดี๋ยวเราเอาคาตานะไปเล่นในเกมกันเลย ว่ามันจะเท่ขนาดไหน
Cheguei a hora,
นะครับฝากกดไลค์คนละ1ไลค์ด้วยนะครับทุกคนเฮ้ยทุกคนผมเพิ่งเห็นนะครับ
solta o som.
skin M60 Spirit Overseer มันเพิ่มเจาะเกราะ2เลยฮะอารมณ์เหมือนมีฮายาโตะติดปืนหรือเปล่านะครับเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยเราจะเอาลองไปทดลองกันนะครับว่า skill เจาะเกราะมันโกงแค่ไหนก็ขอคนละ1ไลค์ได้หรือเปล่าครับคลิปนี้กระทืบไลค์คนละ1ไลค์เลยฮะเดี๋ยวเราจะลองเอามันไปเล่นกันนะครับว่ามันจะโกงแค่ไหน โอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมเนี่ยจะหา M60 เอ้ยคนนี่ว่าคนนี่ว่าครับล่วงไปดิครับไม่ใช่มะม่วงก็ร่วงเหมือนมะเขือร่วงเหมือนมะเขือร่วงเอ้ยมันบั๊กเฮ้ยเข้าหัวไปแล้วไม่ตายวะโอ้โห เข้าหัวไปแล้วไม่ตายเฉยโอเคครับเดี๋ยวเราจะหา M60 มาเล่นนะฮะคือผมก็เพิ่งสังเกตนะครับว่ามัน skill เจาะเกราะ2นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าความสามารถของเจาะเกราะ2เนี่ยจะโกงแค่ไหนนะครับ ตอนนี้ก็ได้คาตานะมาแล้วเอ้ยพี่ต้า mark M60 ให้สวยดีครับพี่ชายคาตานะใหม่อันนี้นี่เท่มากนะครับแต่ได้ M60 มาแล้วอุ้ยโคตรเข้ากันนะดูดี อย่างเข้ากันนะครับโอเคครับผมคาตานะก็สวยนะฮะสวยจัดประหลัดบอกถือหน้าล็อบบี้ได้ด้วยนะครับแม่ไปลองไปยิงคนกันเลยดีกว่า มาครับตอนนี้ก็ยังไม่เจอผู้คนมากมาย เมื่อกี้ผมเห็นเหมือนคนอยู่แถวๆนี้นะเอ้านั่นไงนั่นไงอยู่ข้างล่างตอนแรกผมเห็นมันวิ่งมาจากทางเนินหินนี่หว่าทำไมไปอยู่ข้างล่างได้แล้ววะนั่น ไม่เป็นไรนะครับ ก็มาดิครับ มีอีกหรือเปล่าตอนนี้4คิวแล้วนี่ไงล่ะครับนี่ไงล่ะครับวิ่งไปไหนวิ่งไปไหนล่ะครับแอบหลังนั้นได้เฮ้ยจอเกาะเอาเรื่องอยู่นะครับ รู้สึกว่าจอเกาะเนี่ยจะทำให้เกาะพังไวนะฮะคล้ายๆฮายาโตะนะครับแบบว่าเราต้องไปดูที่ศพมันอะว่าเกาะมันหายหรือเปล่านะครับถ้าเกาะหายเนี่ยแปลว่าเกาะแตกไวนะครับอันนั้นคือโกงของจริงเอ้ยเดี๋ยวเพราะว่ายิ่งเกาะรถเนี่ยมันก็จะทำให้ damage เข้าแรงนะครับเพราะผมเคย test ในตัวละครฮายาโตะแล้วนะฮะตอนนั้น ความพังของเกาะเนี่ยมีผลต่อการโอ้ยเดี๋ยวผิดปืนมีผลต่อการทำให้ถูกยิงแรงหรือไม่แรงนี่ไงล่ะนี่ไงล่ะครับทำเป็นแอบมึงแอบในพุ่มไม้เหรอแอบในพุ่มไม้ไม่ใช่มะม่วงก็ร่วงเหมือนมะเขือเผา <laughs> แอบอย่างเนียนนะครับพุ่มไม้เขียวไอ้บ้า เดี๋ยวเรามาดูของนะฮะโอ้โหเกาะมันหายจริงครับทุกคนแปลว่าเกาะมันพังนะฮะ ยิงซะเกาะพังเลยพอเรายิงเจาะเกาะไปเกาะมันใกล้พังนะครับมันก็จะทำให้เรายิงแรงขึ้นเรื่อยๆนะเพราะว่าเนื่องจากเกาะใกล้พังนะครับโอ้ยแต่แมวผมทำไมมันนั่งอยู่ใกล้ผมเนี่ย โอเคครับผมคิวละ โอ้ยังไม่เจอคนได้เตสเลยเดี๋ยวแมวผมเอ้ยพี่ต้ายิงใครยิงใครพี่ยิงใครนี่ไงล่ะแต่มันอยู่ข้างบนแต่ขอเอาไอ้นี่ก่อนเอาM60ยิงแม่ง M60ยิงแม่งเลยครับตีถั่วไปดิก็ตีถั่วมาดิครับและไอ้นั่นนั่งปั๊มยาอะไรตรง นั้นล่ะครับนั่งปั๊มยาอะไรตรงนั้นล่ะครับ วเฮ้ยโกงจริงวะครับอันนี้ก็มารีวิวให้ดูแบบว่าคร่าวๆนะครับโอ้โหลองไปสุ่มเล่นกันดูนะฮะ โกงอยู่โกงอยู่ครับ skin นี้มีคนมาข้างหลังว่า มีคนมาข้างหลังว่าแกบ อ้าวลงมาเนินอย่างนี้ก็เรียบร้อยเรียบร้อยเจาะเกาะเกาะจะแตกหรือยังเจาะ ice wall ครับไม่รู้ว่าเจาะเกาะเนี่ยมันทำให้เจาะ ice wall ไวขึ้นหรือเปล่านะฮะแต่อันนี้กำลังลนเจ็บนะน่ะเจ็บนะน่ะบอกเลยว่ายังเจ็บนะครับเอาดิเอาดิ เจ็บนะน่ะเอาเรื่องไปนะครับอย่าหลุดอย่าหลุดมาให้เรายิงได้อย่าหลุดมาให้เรายิงได้แล้วอย่าหลุดมาให้เรายิงได้บอกแล้วโอ้โหจอก่อแรงเกิน ผมว่าไอตัวที่ผมโดนยิงนี่ทุกตัวนี่น่าจะเกาะพังอ้าวคนหรอกครับเดี๋ยวนี้เจอแต่สายแอบสายท้ายเกมทั้งนั้นเลยเฮ้ยโอ้โหพูดยังไม่ทันขาดคำโดนตุ๋ยพี่ต้าโอ้โหตายเลยวันนี้มากับพี่ต้านะครับลืมบอก ตุ๋ยได้พี่ต้ายิงไม่เป็นไรครับเพราะว่าพี่ต้านี่แบกผมได้อยู่แล้วพี่ชายนะฮะโอ้โห กำลังบอกว่าช่วงนี้นี่ มีแต่สายท้ายเกมสายแคมป์วงนะฮะสายตุ๋ย พูดยังไม่ทันขาดคำผมโดนยิงหัวเลยโอ้ยแต่พี่ต้าโดนหลังว่ะพี่ต้าสู้ๆพี่ชายกดไลค์คลิปนี้ให้พี่ต้าหน่อยนะครับทุกคนเป็นกำลังใจพี่ต้าหน่อย แต่ว่า M60 โกงจริง มาพี่ต้าพี่ต้าสู้สู้พี่เรียบร้อยอัดตัวก็เฟียวได้ทำไมหรอเน้นชัวร์นะครับ เน้นชัวร์ทำไมหรอครับ4 คิวโอ๊ยแมวผมร้องใครได้ยินเสียงแมวขออภัยด้วยนะครับแมวหิวข้าวแน่เลย พี่ต้าใจเย็นพี่ ตอนนี้พี่ต้าได้ยินผมอยู่นะครับแต่ว่าพี่ต้าปิดไมค์ใน Discord ไว้ นี่ยังไงเล่าสวยกระโดดเด้งตั้ง ice wall ด้วย step อะไรบอนี่ <laughs> พี่ต้า step อะไรพี่ <laughs> โอ้ยมันมีคายิงวะมีคายิงพี่ต้าวะครับเจ็บนะพี่ต้าผม <laughs> เอาดิเอาดิเอาดิมาดิมาดิมาดิเจอพี่เราเจอพี่เราหน่อยปะล่ะยิงปึ๊บตั้ง ice wall ปั๊บปะครับยิงยิงยิงปึ๊บตั้ง ice wall ปั๊บปะครับหัวแตก วู้ฮู้ ที่หนึ่งอะครับพี่ชายแบกโอเคเดี๋ยวเราลองไปดูช็อตใช้ M60 ยิงอีกสักช็อต2ช็อตนะฮะว่ามันจะโกงหรือเปล่า โอเคครับอ้าวนี่ไงล่ะหัวแตกนะหัวแตกนะทำเป็นเล่นไป รู้เปล่า skin เนี้ยโกงเจาะเกาะ skin ที่2ของเกมนะครับ skin แรกเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็น skin AN94 ลายทรชนนะฮะแต่ว่าอันนี้มันจะเกาะบวก2เลยนะครับดูซิว่าของนายเกลือไหมเกาะ4ก็ถือว่าได้อยู่นะ เป๋า1สวย มีประเด็นว่ามันมีประเด็นวะครับติดหัวติดหัวเดี๋ยวเราดูกันว่าถ้าเราฆ่าเขาได้นี่เกาะเขาจะระเบิดระเบ้อหรือเปล่านะครับ ก็มาดูกัน เอาดิเอาดิเอาดิเอานอนนึกว่าตายนอนปั๊มยาเฉยนอนปั๊มยานอนปั๊มยาเฉยมาดิครับมาดิครับอย่าเหลี่ยมอย่าเหลี่ยมไอ้นี่เป็นงานว่ะไอ้นี่สแนปว่ะ ไอ้นี่เล่นสแนปนะครับสแนปเกิน เฮ้ยนี่เล่นสแนปวะครับทุกคน ออกมาครับผมออกมาครับ ยิงมาครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเข้าหัวเกิน เฮ้ยยิงเข้าหัวผมเฉย ไอหมอนี่เลี้ยงไม่ได้เลี้ยงไม่เชื่องมันเลี้ยงไม่เชื่องมาดิครับผมขอ M60 ยิงหน่อยแล้วกันมั่นวะมั่นวะครับมั่นวะมั่นมั่นมั่นวะครับหัวแตกไปดิโอ้โห วู้ฮู้บอกเลยว่าเจาะเกาะก็โกงเหมือนกันนะเนี่ยโอเคครับก็ดูกันคร่าวๆประมาณนี้นะครับผมก็จะตัดบางช็อตให้นะเพราะว่าก็จะเจอปืนก็เจออะไรก็หลายตานะครับโอเคครับผมก็สรุปเลยนะฮะว่า skin นี้ค่อนข้างที่จะเอาเรื่องนะครับเพราะว่าจก2แต่ไม่รู้ว่าใครจะได้ถาวรมั่งนะเพราะว่ามันได้แค่กล่องเดียวครับ แต่ลองไปสุ่มลองมาเล่นกันก่อนได้เผื่อมันเอามาให้สุ่มแบบว่าถาวรนะครับโอเคครับผมก็ประมาณนี้เลยถือว่าโกงนะฮะ